สวัสดีครับ วันนี้ผลิตเสร็จอีกหนึ่งตู้แล้วนะครับสำหรับตู้สำนักงานขนาดกว้างสาม ยาวหก สูง สองจุดหก เมตรนะครับ ผนังทำจากไอโซวอลนะครับ หนาสองนิ้ว ผนังและฝ้า จะพาเดินดูรอบๆครับ เพิ่งผลิตเสร็จเลยนะฮะ ผลิตเสร็จเมื่อวานก็ยกมาตั้งโชว์ที่หน้าร้านเลย สะดวกแวะมาดูที่ร้านก่อนได้ครับ ร้านอยู่ริมถนนคลองหลวง ระหว่างคลองสามกับคลองสี่นะครับ แวะมาดูตู้จริงได้เลย นี่ครับภายใน ไฟเป็น แอล อี ดี หลอดยาวนะครับ ปลั๊กมีให้ทุกมุมห้อง หน้าต่างสองชุด อ่า นี่ครับ พื้นปูด้วยกระเบื้องยางนะครับ ใส่บัวให้เรียบร้อย ตู้นี้ยังไม่มีแอร์นะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากให้เราติดแอร์ไปด้วยเลยเนี่ย เรามีโปรโมชั่นอยู่สำหรับ สามแบรนด์นะ เซ็นทรัล ไฮเออร์ แคเรีย หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู เนี่ย เราคิดเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแบรนด์นะ มีเซ็นทรัล ไฮเออร์ แคเรีย หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู เราคิดเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สำหรับตู้นี้เราขายอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ตู้เปล่านะ ยังไม่รวมแอร์ ถ้าติดแอร์ คิดเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ สำหรับสามแบรนด์ที่เราพูดไป เซ็นทรัล ไฮเออร์ แคเรีย คิดเพิ่มแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับติดแอร์ ตู้นี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ มีของเลยพร้อมส่ง โอเคครับ